เรื่องต่อไปที่ผมกำลังจะเล่าเนี่ยทำเอาหลายคนบอกงี้ฮะโตไปอยากเป็นสว
<chuckles>
อยากประกอบอาชีพสมาชิกวุฒิสภา
สวัสดิการดี อ๋อ
สวัสดิการดีเงินดีพ้นตำแหน่งไปแล้วปรากฏเดี๋ยวมีเงินดูแลต่ออีกฮะ
ค่ะ อืม
คูณเข้าไปสมมติชุดนี้อยู่มา5ปีคูณ2 ครับอยู่ไปอีก10ปีเลยนะไม่ต้องทำอะไรนะ
ค่ะ ค่ะ เงินอันนี้ได้เลยเปล่าๆเลย
เงินได้เลยเงินได้เลยแล้วเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่ว่ามีใครไปขุดนะฮะ
ค่ะ
เพจของสภาโพสต์เองไปดูต้นเรื่องกันหน่อยครับเพจ Facebook ของคลังสารสนเทศของสถาบันนิติบัญญัติสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยฮะ โพสต์แบบนี้ครับ รู้หรือไม่สมาชิกวุฒิสภาหากอยู่ในตำแหน่งครบ6ปีจะได้รับเงินทุนเลี้ยงชีพจากกองทุนบลาบลาบลาเดือนละ 12,000 บาทเป็นระยะเวลา12ปี
อ๋อก็คืออยู่ในตำแหน่งมา6ปีเนี่ยคูณ2ไปเลย
ใช่
ได้อีก12ปีซึ่งใน12ปีนั้นไม่ต้องทำงานแล้วนะ
ไม่ต้อง
พ้นตำแหน่งไปแล้ว
ได้เดือนละ
ค่ะ
12,000 แล้วก็มีรายละเอียดตามมานะฮะบอกว่ามันคือสิทธิประโยชน์ที่อดีตสวเนี่ยจะได้จากกองทุนเพื่อผู้เคยเป็นสมาชิกรัฐสภาตามระเบียบข้อที่ 29 ให้คนที่เคยเป็นสมาชิกรัฐสภาเนี่ยมีสิทธิ์ได้รับเงินทุนเลี้ยงชีพเป็นรายเดือนโดยให้ได้รับเป็นระยะเวลา2เท่าของเวลาสำหรับคำนวณเงินทุนเลี้ยงชีพหรือเวลาที่อยู่ในตำแหน่งมา
ค่ะ
เราก็เลยคูณ2
อ๋อ ก็ขึ้นอยู่กับว่าทำงานมาเท่าไหร่ได้คูณ2 ถูกไหมคะ
ถูกต้อง แล้วเขามีเกณฑ์อยู่คร่าวๆเดี๋ยวผมเล่าเอาแบบคร่าวๆแล้วกันว่าสมมุติถ้าคุณเป็นสวมา
ค่ะ
5-8 ปี
ค่ะ
คุณจะได้รับทุนเลี้ยงชีพเดือนละ 12,000 อันนี้ที่เป็นประเด็นอยู่
ก็คือเอาง่ายๆอันนี้คือชุดสบชุดปัจจุบันเลยเพราะเขาอยู่ประมาณ6ปี
ชุดนี้ ถูกต้อง
ค่ะเขาจะได้ยอด
ก็จะได้ ยอดนี้
12,000
12,000 แต่ถ้าสมมุติคุณอยู่มาไม่ถึง
ค่ะ
มีใครลาออกไปก่อน
ค่ะ
อยู่มา3ปีลาออกคุณก็จะได้ 9,000 ต่อเดือนเห็นไหมฮะ
ค่ะ
ถ้าคุณอยู่มานานมากเป็นสวมา24ปี คุณได้ไปเลยฮะเดือนละ 30,000 กว่าบาท
โอ้โห
ต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับทีนี้เอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้งง
ค่ะ
เอาสวชุดนี้นี่แหละสวชุดนี้เนี่ยเป็นสวมา5ปี สมมุติหมดวาระปีหน้า5ปีก็จะได้รับเงิน 12,000 บาทต่อเนื่องไปอีกเท่าไหร่คูณ2ฮะ5คูณ2เป็น10 10ปี รวมแล้วคนนี้จะได้ไปอีก 1,440,000 บาทฮะ
ค่ะลองเอา 1,440,000 บาทคูณ200กว่าคน ต้องมี300ล้าน
ที่ไม่ต้องทำงาน
ไม่ต้องทำงานนี่คืองบ300ล้านนะคุณผู้ชมทีนี้
แต่ได้ ครับ
ไม่ใช่แค่เงินทุนเลี้ยงชีพอย่างเดียวยังมีสวัสดิการอื่นๆอีกเช่นเบิกค่ารักษาพยาบาลได้ครอบคลุมทั้งโรงพยาบาลรัฐและเอกชนเลยนะคะ
ครับ
รวมถึงคลินิกด้วยผู้ป่วยเนี่ยถ้าเป็นผู้ป่วยในเบิกได้ 50,000 บาทต่อปีผู้ป่วยนอกเบิกได้ 30,000 บาทต่อปีและหากป่วยทุพพลภาพยังได้รับเงินช่วยเหลืออีกเดือนละ 5,000 บาทเสียชีวิตได้เงินช่วยเหลือ 100,000 บาทค่าพวงหรีดอีก 1,000 บาทนอกเหนือจากนั้นยังเบิกค่าเรียนของลูกตั้งแต่ชั้นประถมถึงปริญญาตรี แล้วเบิกได้ทั้งสถานศึกษารัฐและเอกชนด้วยนะข้าราชการปกติเนี่ยยังเบิกของเอกชนไม่ได้แต่สวเบิกได้ให้ลูกได้ไม่เกิน2คนนะคะ
ครับ โอ้โห
ซึ่งเงินกองทุนนี้เนี่ยมีเจตนารมณ์เพื่ออะไรเพื่อตอบแทนคุณงามความดีแก่สมาชิกวุฒิสภาเมื่อสิ้นสุดสมาชิกภาพส่วนหนึ่งมาจากเงินที่สมาชิกรัฐสภาสมทบเข้ากองทุนอัตราเดือนละ 3,500 บาทอีกส่วนก็คือภาษีของพวกเราซึ่งถูกจัดสรรในแต่ละปีงบประมาณนั่นเองค่ะ
ทีนี้เราก็เลยต้องไปถามสวกันหน่อยนะฮะ
ค่ะ
สวกิติศักดิ์รัตนวราหะครับบอกว่าเงินทุนเลี้ยงชีพที่จะได้หลังจากหมดวาระสวเนี่ยเอาส่วนหนึ่งก็แบบที่คุณแจ็คบอก
ค่ะ
คือมาจากเงินกองทุนสมทบของสวที่ถูกหักเงินเดือนเดือนละ
ค่ะ
3,000 กว่าบาทเพื่อสะสมไว้เป็นค่าตอบแทนหลังหมดวาระ แล้วสวกิติศักดิ์บอกก็มันเป็นระเบียบเดิมอ่ะใครไม่เห็นด้วยคุณก็ไปแก้ระเบียบกฎหมายแล้วกันลองฟังฮะ
ดังนั้นเนี่ยมันเป็นไปตามระเบียบกฎหมายนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสิ่งไหนที่จะ ไม่เห็นด้วยเนี่ย ก็ต้องไปแก้ระเบียบแก้กฎหมายครับสภาเนี่ยจะหักเงินเดือนนะของสวเดือนละ 3,000 ทุกเดือนนะครับ เพื่อเป็นกองทุนตรงนี้ครับ ไม่ใช่ได้ฟรีๆครับเหมือนเป็นกองทุนสมทบอย่างนั้นนะครับ เขาเป็นระเบียบแล้วก็ อะไรนะสมาชิกต้องเต็มใจนะครับ ให้หัก เดือนละ 3,000 นะ เดือนละ 3,000 ตลอด แต่ว่า ทาง สภาจะสมทบยังไงเนี่ยผมไม่ได้สนใจเลยนะ
อ๋อ
แต่
ไม่รู้ว่ามีหลักเกณฑ์เหมือนกันว่าให้ปฏิเสธรับได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพื่อเอาเงินไปใช้อย่างอื่นอย่างเงี้ย
คือจริงๆทางสวท่านบอกว่าสภาจะสมทบยังไงเนี่ยผมไม่ได้สนใจแต่ชาวบ้านสนใจฮะ
นั่นน่ะสิคะ
อันนี้ด้วยความเคารพจริงๆเพราะว่าคือโอเคส่วนหนึ่งหักเงินเดือนไปเดือนละ 3,000 3,500 แต่มันไม่พออยู่ดีมันต้องมาจากภาษีของทุกคน
ภาษีประชาชน
อีกส่วนหนึ่งอยู่ดี
ใช่ 12,000เนี่ยเป็นภาษีเกือบหมื่นนะคะ
ครับ
แล้วคิดดูว่าทำงาน6ปีเนี่ยได้เหมือนเป็นบำนาญไป12ปีแต่ถ้าเป็นข้าราชการเงินเดือนน้อยๆเนี่ยต้องทำอย่างน้อย25ปีถึงจะมีโอกาสได้บำนาญหรือบำเหน็จถูกไหมคะอันนี้ก็เป็นการตั้งคำถามของสังคมนะคะคุณผู้ชม
ครับ ครับ